ซึ่งท้าวมหาราชทั้งสี่นั้นประกอบด้วยท่านท้าวทัตตรสท้าววิรุฬหกท้าววิรุฬปักษ์ท้าวกุเวรุราช ผู้ดูแลทิศทั้งสี่นะครับเบื้องบนก็มีองค์อมรินทาธิราชนะครับ ซึ่ง เป็นจอมแห่งคนธรรมนะครับเป็นจอมแห่งกุมพันธ์ เป็นจอมแห่งนาคาธิบดีนะครับเป็นจอมแห่งยักษ์ทั้งหลายนะครับ ผู้ประจำทิศทั้งสี่เรียกว่าท้าวจตุโลกบาลนะครับวันนี้พระเดชพระคุณท่านได้โปรดเมตตาน้อมจิตอธิษฐานเพื่อเป็นการเบิกพระเนตรองค์ท้าวมหาราชทั้งสี่ ซึ่งในลำดับนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านดรอธิวัฒน์ชื่นวุฒินะครับคุณชนิดาภาเนตรทิพย์ได้น้อมจิตอธิษฐานบูชา องค์มหาเทพนะครับ บูชาองค์มหาเทวีเจ้าทั้งสามพระองค์นะครับเรียนเชิญครับ ครับเป็นน้อมจิตอธิษฐานนะครับ บูชาพระแม่ปารวตีบูชาองค์พระแม่รัศมี บูชาองค์พระแม่สรัสวดีนะครับ ทุกท่านได้น้อมจิตอธิษฐานร่วมกันนะครับ ครับเรียนเชิญ ท่านผู้มีเกียรตินะครับได้ บูชาองค์ พระแม่ธรณีนะครับ ขอเรียนเชิญท่านวิยดาณราดิศรนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยาครับขอได้รับเกียรติเรียนเชิญท่านในโอกาสนี้ครับ ครับ และในลำดับต่อจากนี้ไปนะครับขอเรียนเชิญท่านวิยดา นครานุสรณ์ ได้น้อมจิตอธิษฐานจุดเทียนมหามงคลตามลำดับบนโต๊ะบวงสรวงเป็นท่านแรกนะครับ
ของคาถา โอ้ได้เลยครับนะครับ ขอจุดเทียนกันนะครับ
ท่านที่สองนะครับขอเรียนเชิญท่านรัศนวรรณ พวงกิ่งไม้ พวงไม้มิ่งนะครับผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพะเยานะครับ ท่านต่อไปขอเรียนเชิญท่านรัชยา ยาดารัชตนนท์อัยการประจำ สำนักงานอัยการสูงสุดนะครับ ท่านต่อไปขอเรียนเชิญ อาจารย์ดรสุรสิทธิ์วิเศษสิงห์ รองผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ ท่านต่อไปขอเรียนเชิญอาจารย์ณัฐพงษ์งามระเบียบรองผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ครับ ท่านต่อไปขอเรียนเชิญคุณพิกุลเรืองชัยนายกสมาคมมัคคุเทศก์เชียงใหม่ ท่านต่อไปขอเรียนเชิญอาจารย์จตุรงค์จงอาสา นักวิชาการอิสระด้านพระพุทธศาสนาครับ ท่านต่อไปขอเรียนเชิญคุณชลิดาพลมาศประธานมูลนิธิเป็นหนึ่งผู้แทนชุมชนฟ้าห้าม ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปซึ่งจะเป็นการจุดเทียนมหามงคลเทียนมงคลซ้าย โดยได้รับเกียรติจากท่านรัชนี เรียนเชิญครับผู้แทนชุมชนฟ้าห้ามนะครับเรียนเชิญครับ จุดเทียนมหามงคลนะครับ เรียนเชิญท่านรัชนีเวชสิทธิ์สวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยาและกรรมการมูลนิธิธรรมประชาทรนะครับได้น้อมจิตอธิษฐานจุดเทียนมหามงคลเทียนมงคลซ้ายในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับ ก็เรียนเชิญท่านยศกรสุขสะอาดหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพะเยา ได้น้อมจิตอธิษฐานจุดเทียนมหามงคลเทียนมงคลขวาขอเรียนเชิญครับ และในลำดับนี้นะครับขอได้รับเกียรติเรียนเชิญท่านประธานพิธีได้ประกอบพิธีจุดเทียนชัยมหามงคล ขอเรียนเชิญท่านวีรพงษ์ฤทธิ์รอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้น้อมจิตอธิษฐานจุดเทียนมหามงคล ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับ และน้อมจิตอธิษฐานจุดธูปมหามงคล บูชาองค์พระพิฆเนศ อันมีพระนามมหามงคลว่าพระศรีเศรษฐวรธาคณปติ บูชาพญามุสิกะพญาสุขนิรันดร์สุวรรณเสนานะครับ บูชาพญาทุกมาลายหิรัญเสนานะครับ บูชาองค์ท่าน ฝากความทุกข์ของ ขอพระคเนศปัดเป่าไปทั้งหมดทั้งสิ้นไป นะครับน้อมจิตอธิษฐานร่วมกันนะครับ ขอประทานแต่ความร่ำรวยมั่งมีสีสุขแด่ทุกท่านครับลำดับต่อจากนี้ไป ซึ่งจะได้ประกอบพิธีโอการชุมนุมเทวดาโดยพิธาจารย์พราหมณ์ล้านนาขัดเงิน โดยพิธาจารย์แสงสิริและพิธาจารย์ภูมิในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับ
ไม่ ไม่
พุทโธสัพพัญญูตญาโณธัมโมโลกุตโรวโร สังโฆมัทภรโถจะอิเจตังรัตนตยังเอตัสสะอนุภาเวนะสัพพทุขาอุปัทวาอันตรายาจนัสสันตุสัพพโสถีภวันตุเต สิทธิพุทธังสิทธิธัมมังสิทธิสังฆัง พุทธังมหาประสิทธิเม ธัมมังมหาประสิทธิเมสังฆังมหาประสิทธิเม แสงแห่งเทียนชัยที่ได้จุดขึ้นนั้นขอแสงบารมีจงมาบังเกิดขึ้น ในสถานที่ณเทวสถาน